อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนาไทย
สำหรับตำรับนี้นะก็ค่อนข้างจะเป็นลูกครึ่งเล็กๆนะคุณผู้ชมเราจะรับประทานสเต็กหมูจริงๆแล้วอ่ะก็มีส่วนผสมหน้าตาคล้ายสเต็กหมูแบบไหหลำแต่เราใช้เครื่องปรุงแบบฝรั่งเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมไปดูแล้วกันว่าเครื่องปรุงสเต็กหมูของเรามีอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมคงต้องทำทุกอย่างเตรียมให้พร้อมเพราะมันต้องเป็น step ของมันเลยนะ ลาลัมบรา อันนี้เหมาะกับการทำอาหารประเภทฝรั่งมากๆน้ำมันมะกอกคุณภาพดีจริง เราใช้น้ำมันมะกอกเยอะพอสมควรนะเพราะว่าสเต็กตำรับนี้เราต้องการความกรอบที่ผิวของหมูพอสมควร หมูสันนอก1ชิ้นจัดการทุบซะ บางคนเขาก็ไม่ชอบส่วนนี้นะเขาต้องทริมออก เกลือนิดหนึ่ง พริกไทยหน่อย จะเค็มมากเดี๋ยวไตวายตายหมดบ้านนะคุณผู้ชม หมักเกลือพริกไทยไว้ก่อน อันนี้ก็มาเตรียม แป้งประกอบอาหาร โกกิสุดที่รัก1ซองใช้ซะทุกวัน ใช้นิดเดียวแหละ แต่เทไว้ทั้งซอง ใส่ซอสเปรี้ยวลงไปนิดหน่อยคุณผู้ชม อุ๊ยตายแล้ว ขวดนี้ถ้าไม่ได้จากเมืองนอกมาแย่เลยไม มัสตาร์ดของเรา ใช้เยอะเลยอ๋อต้องใช้ช้อนสะอาดตักมัสตาร์ด เสร็จแล้ว ถู อุ้ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้าหอมจังเลยอ่ะ มันทำให้สเต็กของเรา perfect นะ มีเวลาก็หมักทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะคุณผู้ชม คลุกกับแป้ง อันนี้เป็นตำรับสเต็กที่คนไทยชอบคนไทยจะชอบสไตล์นี้ เสร็จแล้วก็ เขย่าเขย่า สะบัดสะบัดซะ จัดการหย่อนลงไป นี่เห็นไหม อย่าไฟแรงมากจนเกินไปคุณผู้ชม ประเดี๋ยวสเต็กจะสุกแต่ข้างนอกอันนี้หมูนะเราต้องกินเวลดัน ต้องจำไว้ กำลังทำสเต็กไม่ใช่ทำปาท่องโก๋จะได้พลิกกลับไปกลับมา เห็นไหมคุณผู้ชมมัสตาร์ดจะทำให้รสชาติมันดูดีและสีของสเต็กสวยงามมาก เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเกรวี่ตำรับที่ง่ายที่สุดกันนะครับ ผงทำน้ำเกรวี่สำหรับเนื้อวัวคุณผู้ชม ตราโลโบ ง่ายที่สุด1ซอง เสร็จแล้วก็ละลายน้ำวันนี้ใช้น้ำสต๊อกไก่ ส่วนหนึ่งเอาไว้แบบนี้เอากระทะเริ่มร้อนแล้ว น้ำมันมะกอก ละลัมบะ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็จัดการผัดกับหอมใหญ่สับพอมีกลิ่นหอม แค่นี้พอ เดี๋ยวเยอะเกิน ผัดไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวมันจะไหม้นะคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆ เมล็ดถั่วลันเตาตรา UFC ก็จัดการลินเอาน้ำออก ฝาเปิดง่ายคุณผู้ชม ละลายเกรวี่ให้เข้ากัน กับน้ำ ใช้น้ำอุ่นจะเข้ากันง่ายมาก แต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวลงไปน้ำมันร้อนเกินนะคุณผู้ชมในกระทะยังไม่ชำนาญก็จะจับตัวเป็นลูกๆแล้วก็จะบอกว่าว้ายตายแล้วผงอะไรกันเนี่ยเป็นเม็ดๆเห็นไหมคุณผู้ชม เราก็คนซะให้เข้ากันก่อน เตรียมส่วนผสมนี้พักไว้ เสร็จแล้วก็ใส่สต๊อกไก่ลงไป รอจนกระทั่งเดือดนะคุณผู้ชม พอเริ่มเดือดเราก็ใส่เมล็ดถั่วลันเตา ตรา UFC ลงไป สะดวกสบายนะคุณผู้ชมเปิดกระป๋องปุ๊บก็รับประทานได้ทันที ก็กลับไปที่เกรวี่สำหรับทำเนื้อของโลโบใส่ลงไป รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง มันเดือดไงมันจะข้นม เอาล่ะคุณผู้ชมสุกแล้วมันก็จะข้นทันที ลักษณะของซอสที่ได้ก็จะน่ารับประทานแบบนี้เอาล่ะคุณผู้ชมถึงเวลาที่เราจะเสิร์ฟแล้ว สเต็กหมูของเรา1ชิ้น สำหรับรับประทาน1ที่ จับวางให้สวยงาม ผัก นี่คุณผู้ชม มือล้างแล้วนะ เคล้าระหว่างแครอทกับกะหล่ำ วางที่มุมจาน เราควรจะรับประทานผักเยอะๆเพื่อสุขภาพที่ดี ส่วน dressing ของสลัดก็ไม่ต้องยุ่งเลย มอลลี่ไง วันนี้เราใช้สลัดครีมขวดนี้ง่ายจะตายคุณผู้ชม เป็นครีมเชียว รสชาติถูกใจถูกใจ เยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร เอาละ เกรวี่ของเรา กับถั่วลันเตา เมล็ดถั่วลันเตา คุณผู้ชมต้องรีบรับประทานนะครับ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com